สวัสดีพี่น้องเมื่อจำนวนสุคนหรือฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศสบายดีเนาะพี่น้อง พี่น้องวันนี้พบผมมาบอกกำลังใจกับเก่าเนาะพี่น้องวันนี้น้ำใจจะใส่ชุดพี่น้องจะไปโรงเรียนพี่น้อง ไปพี่น้องมาบังกันเลยพี่น้องไป ยังไม่เห็น เนาะ เจอน้ำใจก็ลายอยู่เลยพี่น้อง เปือนในเสือในตอนเด็กอันนั้นเราจะไปด้วยพี่น้อง น้ำใจก็ไปพี่น้องไปเสปูนบอกว่ามุยไปสักพี่น้องบอกไปวันการไปเฮียนหรือเมืองวันการ ที่เราไปโรงเรียนแหละ บ่ไปบ่จ้ะ
ไปไป
โอ้ย ผมหยองเลยพี่น้อง นอนจักนอนรับหน้ารับหลังผมก็หยองเลย โอ้โห นี่เก็บเรียบร้อยเลยพี่น้องนี่ปึ้มพี่น้อง อันนี้ก็เป็นปึ้มนะ ประวัติศาสตร์พี่น้องนี่ ประวัติศาสตร์พี่น้อง อันนี้ก็เป็น พื้นฐานพี่น้องปึ้มปึ้มใจเขียนเองนี่ ใช่ไหมพี่น้อง นี่ นี่เลยพี่น้องพื้นฐาน อ๋อเทคโนพี่น้องเทคโนโลยีพี่น้อง เทคโนโลยีเลยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นศิลปกรรมพี่น้อง ศิลปกรรมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เรียนสี่วิชาพี่น้องเด้อ เรียนสี่วิชามื้อนี้พี่น้อง อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปน้องใจขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง พี่น้องใจก็เฮ็ดคลิปหยุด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 เฮ็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องที่น้องที่เขาดาวนะน้องใจก็บ่ได้อวยพรในพี่น้องทุกทุกท่าน หรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศน้องใจก็บ่ได้อวยพรพี่น้องต้องขอโทษขออภัยเด้อ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องใจก็ลาไปก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องใจได้คลิปต่อๆไปพี่น้อง สวัสดีบ๊ายบายเจอกันมาพบมาพบมาพบมาพอกับคลิปใหม่เด้อพี่น้อง